สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง และเพื่อนๆทุกๆคน ท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะ Kaikhan Banthung เนาะค่ะพี่น้อง Kaikhan Banthung กับครัวน้อยๆแล้วก็สวนน้อยๆนะคะพี่น้อง มื้อนี้ ไก่ขัน สิพาลงสวนเนาะค่ะ สวนไก่ขันเหลืออยู่หน่อยนึงเนาะค่ะพี่น้องมันบ่มีแต่พื้นที่หลายเนาะพื้นที่มันเหลืออยู่น้อยๆกับเศษผักพวกนี้นะคะประโยชน์ของสวนน้อยกับเศษผักนะคะ อันนี้เป็นเศษผักเนาะค่ะที่เฮาเฮ็ดอาหารอยู่นั่นเนาะ นี่เนาะค่ะ เฮาสิ เอาเศษผักพวกนี้น่ะไปเฮ็ดปุ๋ยเนาะค่ะสำหรับสวนน้อยๆของเฮาเนาะ เป็นปุ๋ยได้ดีมากเลยนะคะ ปุ๋ยจากธรรมชาติเนาะโดยที่วิธีการที่เฮาบ่ได้ซื้อปุ๋ยซ้ำซ้อนเนาะค่ะพี่น้อง เฮาซื้อผักมามากินนี่เนาะ เฮาซื้อผักซื้อหญ้ามากินนี่ เศษผักพวกนี้น่ะ มันสามารถเฮ็ดเป็นปุ๋ยได้เด้ค่ะพี่น้อง ไก่ขันนี่บ่ได้ใส่ปุ๋ยหยังเลยนะ ผักไก่ขันน่ะ ส่วนใหญ่ก็สิได้จากเศษผักเศษอาหารเศษหยังพวกนี้ล่ะ เฮาสามารถเฮ็ดเป็น เฮ็ดเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้เฮาได้เนาะค่ะ นี่เนาะ เฮาก็หั่นบางๆเนาะค่ะพี่น้อง อย่างคือเศษผักคะน้าที่ไก่ขันเอามาเฮ็ดเป็น เอามาเฮ็ดกับครัวปิ้งไห้น่ะเนาะหมูกระทะนะ เศษผักนะเฮาก็เอามาเฮ็ดเป็นปุ๋ยพวกนี้ล่ะค่ะ ใส่สวนผักน้อยๆของเฮานี่เนาะ สวนน้อยร้อยอย่างนะคะพี่น้อง เนื่องจากพื้นที่มีจำกัดเนาะค่ะไก่ขันก็เลย บ่ได้มีสวนหลายคือแต่ก่อนเนาะค่ะ แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดแต่พอกินเนาะ นี่เนาะค่ะเศษผักเนาะ เศษผักเศษอาหารนี่ค่ะสามารถเฮ็ดเป็นปุ๋ยได้เด้อค่ะ โดยวิธีการเราไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยซ้ำซ้อนซื้อนั่นซื้อนี้ซ้ำซ้อนนะ แค่นี้แหละ เดี๋ยวฝนตกลงมาเนาะ เออ พืชผักพวกนี้ก็สิละลายเนาะค่ะเป็นปุ๋ยให้เฮาอย่างดีเลยล่ะ เป็นเป็นเศษอาหารก็ดีนะคะพี่น้อง เดี๋ยวอีกจักหน่อยน่ะก็จะมีกิ้งกือมีอะไรนะ มากินเศษผักพวกนี้เนาะเราก็จะย่อยสลายให้เนาะ เป็นปุ๋ยให้อีกทีหนึ่ง นี่เนาะเอามาใส่จังซี่ล่ะ โดยสวนน้อยๆของ Kaikhan Banthung เนี่ย พื้นที่มีส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องแค่เสี้ยวหนึ่งจริงๆนะ ถึงเนี่ยความกว้างนี่ไม่ถึงเมตร ถึงเมตรหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ไม่ได้วัดดูนะ ความกว้างนะมีแค่นั้นจริงๆค่ะ แต่เราก็ปลูกกินได้เนาะ เฮาก็เฮ็ดเท่าที่เฮามีเนาะค่ะพี่น้อง นี่เนาะ นั่นน่ะ พื้นที่นะคะ พื้นที่มันมีแค่นี้จริงๆ อันนี้เฮาก็ปลูกใส่กระถางเนาะค่ะพี่น้อง กระถางเล็กกระถางน้อยนี่แหละค่ะ เฮาก็ปลูกใส่ไป นี่เนาะ จัดสวนนะคะ วิธีจัดสวนของพื้นที่น้อยๆเนาะค่ะ เฮาก็จัดไปตามพื้นที่เนาะค่ะ มีแค่นี้เราก็จัดแค่นี้เนาะ
เอาผักมาโรย
โดยความกว้างนี่น่าจะเมตรหนึ่งนะ โซน โซนข้างหน้า โซนตรงนี้เนาะ โซนตรงนี้นี่น่าจะเมตรหนึ่งนะคะ แต่ว่าตรงเสี้ยวๆที่เป็นเสี้ยวออกไปก็ตามพื้นที่เนาะค่ะ มันเป็นแหลมๆออกไปเนาะ เฮาก็ปลูกใส่กระถางใส่ล้อรถกันแบบนี้ละค่ะพี่น้อง สำหรับคนบ่มีพื้นที่เนาะค่ะ พื้นที่น้อยเนี่ย เฮาก็สามารถเฮ็ด เฮ็ดจั่งซี้เอาเนาะ นี่เนาะค่ะ โดยพื้นที่มันมีส่ำนี้เนาะค่ะ เท่าที่เห็นนะคะ ฝั่งทางนี้มันก็บ่แม่นของเฮาแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นถมที่แล้วเนาะ เฒ่าแก่เพิ่นถมที่แล้วพาเดินดูสวนน้อยๆเนาะค่ะพี่น้อง สวนเล็กๆนะ ปลูกในล้อรถนะคะพี่น้อง ไอ้ผักบุ้งเนาะค่ะ ในล้อรถ อันนี้ก็แมงลักนะคะ ตะไคร้ ผักกาดเนาะค่ะ เฮาก็หว่านอยู่ในล้อรถนี่ล่ะ ใบกะเพรา บักเขือเนาะค่ะพี่น้อง ในกระถางนี่ก็เป็นผักชีเนาะค่ะ ยอดมะระนะคะ มะระขี้นกเนาะ มะนาวเนาะค่ะเนี่ย ถั่วพูเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นใบผักติ้วกับยะนางเนาะค่ะพี่น้อง พื้นที่เล็กๆเราก็ปลูกแค่อย่างละต้นนะคะ เราบ่ต้องปลูกหลายเนาะ ปลูกแต่พอได้กินนะเนาะค่ะพี่น้อง ทุกอย่างจัดสรรไปตามพื้นที่เนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมะนาวมะกรูดอยู่แถวนี้นะคะ มะละเนาะค่ะเนี่ย มะละนี่งามงามเด้อค่ะพี่น้อง สำหรับผู้ใดมากินสายขมเนาะค่ะ แกงอ่อมน่ะยังแซ่บเลยล่ะ แกงอ่อมยอดมะละ จะออกขมปะแลมปะแลมเนาะค่ะ สำหรับสายขมนะคะ คนมากินเนาะ นี่เนาะค่ะ การจัดสวนสำหรับคนพื้นที่บ่มีเนาะค่ะพี่น้อง ด้วย Kaikhan Banthung เองนี่ก็ ปลูกใส่ ใส่กระถางใส่ล้อรถใส่ ใส่ถังปูนซีเมนต์จั่งซี้ล่ะค่ะ พริกนะคะเนี่ยพริกมีอยู่ต้นหนึ่งเนาะ อันนั้นยอดแคนะคะ เราก็ปลูกอย่างนี้แหละค่ะ สำหรับ คนพื้นที่บ่มีเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็ปลูกไปแบบนี้แหละ นี่เนาะปลูกใส่กระถางแบบนี้ล่ะ เดี๋ยวสิพาย่างชมอีกรอบนึงเนาะค่ะพี่น้องสำหรับพื้นที่น้อยๆเนาะ พื้นที่น้อยๆของเราเนาะ ตื่นขึ้นมาก็ชมสวนนะคะ ก็ สดชื่นนะคะมีความสุขกับสวนน้อยๆเนาะค่ะ สวนน้อยร้อยอย่างของเรานะคะ นี่เนาะ ผักกาดผักกวางตุ้งเนาะค่ะนี่เฮาหว่านเฮาโรยไปเลยค่ะ ในถังซีเมนต์เนาะ ถังซีเมนต์อันนี้นะถ้าเป็นเมื่อปีที่แล้วนี่ไก่ขันสิปลูก ปลูกพริกขี้หนูเด้อค่ะที่มีพริกขี้หนูอยู่ต้นหนึ่งน่ะเนาะ ถ้าใครดูคลิปของปีที่แล้วเนาะถังซีเมนต์บนหนึ่งนี่ค่ะไก่ขันสิปลูกพริกขี้หนูเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็เอามาโรยผักกาดกินแล้วเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นนานเฉาเหวยนะคะ เป็นยาเนาะค่ะพี่น้องเนี่ย ยอดนานเฉาเหวย นี่ก็มะละเนาะค่ะเนี่ย มะละนี่ยังสวยเลยแหละ มะละขี้นกเนาะค่ะเนี่ย เดี๋ยวพาชมสวนหน่อยอีกรอบนึงเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งข้างหลังเนาะค่ะด้วยพื้นที่ ที่ ที่ถมขึ้นมาใหม่น่ะเนาะค่ะ ที่เฒ่าแก่เพิ่นถมขึ้นมาเนาะ กระถางเล็กกระถางน้อยนะก็เป็นผักกาดด้วยค่ะนะที่เห็นเห็นอยู่นะ ผักกาดเนาะ อันนี้เป็นผักชีใบเลื่อยเนาะค่ะเนี่ย อยู่ในนี้เนี่ย ผักติ้วเนาะค่ะเนี่ย มีอยู่ต้นหนึ่งเนาะค่ะเนี่ยกินเข้าไปต้นเดียวเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งในล้อรถเนาะ ใบยะนางเนาะค่ะนะ ถั่วพูเนาะค่ะ พื้นที่น้อยๆนะคะ แต่เราก็พยายามที่จะปลูกทุกอย่าง เอาอย่างละต้นสองต้นนี่แหละ พอได้กินเนาะ มะละเนาะค่ะนั่นนะ ยังงามเลยมะละ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือแล้วก็มะเขือพวงนะคะ ที่อยู่นี่เนาะ ใบกะเพราเนาะค่ะพี่น้อง ต้นข่าเนาะค่ะนะ น้อยๆนะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะนะ สิอยู่นี่ละ ตะไคร้เนาะค่ะ ในล้อรถก็สิเป็นผักกาดเนาะค่ะพี่น้อง นี่เนาะค่ะ ค่ะ ถ้าแม่นว่าเฮาเอาเศษผักเศษอาหารมาใส่แล้ว พอแต่หลังฝนตกมาเนาะค่ะ เศษผักนี่ก็สิเปื่อยเป็นปุ๋ยให้เฮาอยู่นี่ล่ะ โดยวิธีการที่เราเองเราไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยที่ไหนมาใส่เนาะ เฮาสามารถเอาเศษผักเศษอาหาร ที่เฮาใช้ชีวิตประจำวันนั่นล่ะ มา เป็นปุ๋ยให้พืชผักของเฮาเนาะค่ะ อันนี้ก็ผักชีใบเลื่อยนะคะ แล้วก็ต้นพริกเนาะเนี่ย ปลูกใส่กระถาง ปลูกใส่ล้อรถ ปลูก ปลูกใส่ ถังใส่หยังก็ว่าไปเนาะค่ะพี่น้อง นี่เนาะ เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งข้างหลังเนาะ นี่เนาะ เอาดินมาถมแล้วเนาะค่ะ เฒ่าแก่เพิ่นเอาดินมาถมแล้ว พื้นที่ก็สิเหลืออยู่ส่ำนี้แหละค่ะเนี่ย เท่าที่เห็นนี่แหละเนาะ เสี้ยวหนึ่งนะคะ นิดหนึ่งเนาะ นี่แหละ เหลืออยู่ส่ำนี้อีหลีค่ะ แต่ว่าเราก็ปลูกกินเนาะ เราบ่ได้ปลูกขาย เพราะว่าส่ำนี้มันก็กินบ่เบิดค่ะพี่น้อง ลำพังกินเนาะ ด้วยพื้นที่มีจำกัดเนาะค่ะ เราก็เลย เฮ็ดเท่าที่มีเนาะค่ะ ความกว้างฝั่งนี้ก็นิดเดียวนะคะ พื้นที่กว้าง กว้างที่สุดก็น่าจะเมตรหนึ่งน่ะ แถวๆนี้น่ะ กว้างสุดแล้วเนาะ มะระเนาะค่ะนี่โอ้ยยังงามเลย มื้อนี้พาทัวร์สวนเนาะค่ะพี่น้องพาทัวร์สวนน้อยร้อยอย่างนะคะ ฝั่งนี้นะเลยกำแพงมากกับบ่แม่นของเฮาแล้วเด้อค่ะเนี่ย แถวๆนี้มันไม่ใช่ของเราแล้วนะ คลิปนี้แค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ